อ่าลิ่วล้อเป็นเพลงที่
นึกถึงแบบ คนที่แบบสามารถที่จะร้อยเรียงเรียงร้อยร้อยเรียง
ปีก่อนครับเดือนกันยาปีหนึ่งพอดีเออ
นะ
กล้อง เอช พี เอฟ เอ่อทักมาชวนไปร่วมร่วมแคมเปญนะครับ แคมเปญเป็นแคมเปญระลึก อ่าหกตุลา สองห้าหนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้ ก็ หกตุลาสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยเกิดเหตุการณ์สำคัญก็คือการล้อมปราบแล้วก็แล้วก็สังหารหมู่ครับ คนหนุ่มสาว คนหนุ่มสาวคนนักเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยครับก็เป็นครั้งหนึ่งที่ รุนแรง มากๆในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่นะ แล้วก็ ชื่อแคมเปญชื่อ
พี เอช
ห้าตุลาตะวันจะมาเมื่อฟ้าสาง ทำไมถึงเป็นห้าตุลาใช่ไหม เพราะว่าห้าตุลาเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายที่คนที่ที่ตายอีกวันหนึ่งครับได้ใช้ชีวิตในวันสุดท้าย แล้วแคมเปญเขาก็อยากให้ศิลปินตีความว่า คิดว่า คนหนุ่มสาวนักเคลื่อนไหวณเวลานั้นนะเขาเขามีความคิด ความฝัน อะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนของเขาณเวลานั้นให้จินตนาการดูอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็พยายามเป็นนักเคลื่อนไหวครับพยายามเป็นนักเคลื่อนไหวเท่าที่ทำได้ ในสถานะแบบนักดนตรีนะ ก็ มีความรู้สึกทึ่งครับเพราะยุคนั้นก็คือเขายังไม่มีเทคโนโลยีการศึกษาเอ้ยสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสารที่ที่ที่ดีเท่าของเรานะครับ กล้องวงจรปิดยังเป็นเรื่องไซไฟอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับยุคนั้น ก็จะมีแค่จดหมายวิทยุใบปลิวหนังสือแล้วก็ปากต่อปากที่เขาพอจะทำได้แต่ที่น่าทึ่งก็คือเขาเอาความกล้าความเชื่อมั่นพวกนั้นมาจากไหนนะครับ ในยุคมืดขนาดนั้นอย่างยุคเราอ่ะเราก็แบบว่า เรารู้สึกแบบนี้ใช่ไหมเราอยากหาคนที่รู้สึกแบบเดียวกันแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียสักแป๊บหนึ่งเราก็พอจะเห็นละว่าใครคิดอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ยุคนั้นก็คือไม่ ไม่รู้เลย ก็ใช้ ใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ แล้วก็หัวจิตหัวใจล้วนๆก็หาเหตุผลอยู่นานนะครับว่าอะไรอะไรที่ทำให้ คนตอนนั้นมีแบบแรงขนาดนี้ ก็ได้เป็น คำตอบที่แบบว่า อมตะมากครับก็คือความหิวครับ ความหิวเนี่ย ความหิวเนี่ย มันอยู่คู่กับความทั้ง การเกิด ความตายชีวิตทั้งหมดอะไรเงี้ย ในเมื่อ ในเมื่อเราเกิดมาแล้วเรายังจะอยากมีชีวิตอยู่เราก็ต้องตอบสนองความหิวใช่ไหม ทีนี้พอเรา รู้มากขึ้น คนเรารู้มากขึ้นได้ศึกษามากขึ้นว่าสาเหตุที่เราไม่สามารถตอบสนองความหิวของเราได้แบบ แบบเต็มที่มันเกิดมาจากอะไรไม่ว่าจะเป็น ปัญหาทางโครงสร้างกลุ่มคนเห็นแก่ตัว คนมีอำนาจแล้วแบบว่าไม่ยอมไม่ยอมหยุดอย่างเงี้ยตะกะตะกามอยากให้แบบว่าทรัพย์สินของตัวเองมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย พอเรารู้อย่างนี้แล้วว่าทำไมเราถึงตอบสนองให้ตัวเองไม่ได้เพื่อนเราตอบสนองความหิวไม่ได้ครอบครัวไม่ได้คนที่เรารักหรือว่าคนรุ่นต่อไปที่กำลังตามขึ้นมา ทำไมถึง ไม่สามารถที่จะตอบสนองความหิวของตัวเองได้เต็มที่อะไรเงี้ยก็มีอยู่ทางเดียวครับในเมื่อเราหิวอยู่ทุกวันเนาะเราก็ต้องสู้เพื่อความหิวของเราอะไรเงี้ย แล้วเรา เราก็ไม่สามารถ พอรู้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปไม่รู้เหมือนเดิมบางครั้งเราอาจจะถอยไปบ้างหลบหลังไปบ้างแต่พอเรา มีมีแรงกลับมาแบบ ฮีลตัวเองได้แล้วเราก็ต้องกลับมาข้างหน้าอยู่ดีเพื่อต่อสู้ในสิ่งที่เราเห็นไปแล้วว่าเราสามารถ มีส่วนร่วมในการแก้ไขยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยทางตรงทางอ้อมอะไรเงี้ย ก็เลยเขียนเพลงนี้ครับแล้วก็ส่งไปให้แคมเปญเขาชื่อเพลงว่าลิ่วล้อครับ
คงมีความหิวเป็นลิ่วล้อ ขับเคลื่อนฉันในวันที่ท้อไร้แรง มีคนชี้นิ้วสร้างกำแพง ติดภาพวาดที่เป็นเรื่องจำแลง เธอหวัง ในชีวิตใหม่ วันสดใส ใครๆก็ยิ้มให้ แม้คืนนี้จะมืดเท่าไร แม้ ว่ามันจะพาไปสู่ที่ใด ครอบครัวของฉันไม่ได้ขอ แต่ตัวฉันเองไม่อาจรอ ให้ใครพาฉันสู่จุดหมาย จะส่งมันไปจนวันสุดท้ายลาลา ลาลาลา ลา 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 และวันคืนจะเปลี่ยนไป เวลาของฉันจะจบลง แม้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ความคิด ของเราจะถูกส่งต่อให้ใคร คงมีความหิวเป็นลิ่วล้อ ขับเคลื่อนเธอในวันที่ท้อไร้แรง เพื่อพาร่างกายข้ามกำแพง ข้ามคืนนี้ไปเพื่อรับแสงแดด
ครับ